สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วนะคะ ทุกคน มาเก็บผักเสี้ยนนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วที่เราเก็บไปนะคะ เอาไปไม่หมดเลย แบบ จริงๆแล้วมันมันมันบอกไม่ถูกมันมันเยอะเกินอ่ะ เออ แล้วก็เอาไปไม่หมด วันนี้ก็เลยมาเก็บอีกนะคะ ถามว่าทำไมจะต้องเอาไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย แล้วก็เลยบอกว่าที่เราเก็บ เพราะว่าเราก็อยากถ่ายทำวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็เก็บเอาไป แล้วก็ไปฝากเพื่อนด้วย อุ้ยมีเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรไม่รู้ทุกคน เห็ดอะไรไม่รู้มันขึ้นกับตอไม้ ตอไม้ตาย อืม แต่เราจะไม่จับมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บผักเสี้ยน นั่นแหละค่ะทุกคน เนี่ย เราอยากจะถ่ายทำคลิปนะคะ ลงเพื่อเราจะเก็บผักรอนะคะ เราจะไม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราเก็บผักรอ รออะไร รอเห็ดจ้ะ รอฤดูกาลเห็ดมาเนาะ อืม เราจะลงมือเก็บเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะย้ายแคมป์แล้ว เราจะย้ายที่จอดรถนะคะ ย้ายไปเมืองอื่น จะพาทุกคนไปดูผักคะน้าทะเล แล้วก็ไปเก็บกระเทียมป่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อ่า จะไปดูหญ้าตั๊กแตนนะคะ ว่ามันขึ้นหรือยัง เผื่อเราจะได้ต้นมันสักสี่ห้าต้นเอาไปปลูกบ้านนะคะ พี่ฝนซื้อเม็ดมาปลูกแล้วมันไม่ขึ้น เม็ดที่ในร้านค้า อืม ลองสามปีละ มันไม่ยอมเกิด ไม่รู้จะทำยังไง เมล็ดก็เคยเก็บไปนะ เอาไปปลูกก็ไม่ขึ้น หรือว่าเราทำไม่ถูกวิธีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม ปีนี้ก็เลยลองซื้อเม็ดมาใหม่อีก ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราหาที่วางก่อนนะ หาที่วางก่อน เอาเอาโปรดฝากกดติดตาม YouTube ช่องใหม่ด้วยนะคะทุกคน ปีนี้ก็จะทำสองช่องนะคะ แล้วก็จะเก็บเห็ดลงเหมือนกันนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ช่องใหม่ด้วย ไม่ดราม่านะจ๊ะ ผักเสี้ยนนี่คือมัน เขาไม่ห่วงนะคะ เขาไถทิ้งเด้อ ถ้ามันขึ้นตามป่าเขาก็ปล่อยมัน เขาก็ไม่ เขาก็ไม่ไถไม่ตัดทิ้ง แต่ว่าถ้ามันเกิดในเมืองก็คือ เขาจะไถทิ้งนะจ๊ะ เพราะว่ากลิ่นมันแรง ถ้ามันขึ้นกอสองกอมันไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามันขึ้นเยอะๆเป็นป่าแบบเนี้ย เขาไถทิ้งแน่นอน แต่ส่วนมากมันก็ไม่เกิดในเมืองนะ น้อยที่จะเกิดในเมือง ถ้ามันจะเกิดก็คือต้องดินที่เขาไปเทใหม่อ่ะ อืม ตรงไหนที่เขาทำถมดินใหม่ๆ เอาดินไปเทกองไว้ที่ใหม่ๆอ่ะ เออ นั่นแหละ มันจะขึ้น ใหม่เก่ามันก็ขึ้นแหละ อืม ชอบเกิดกับกองดิน อันนี้มันก็เป็นกองดินนะทุกคน กองดินเก่า ไม่รู้ว่าเขาเกิดนานแค่ไหนแล้วนะ ตรงป่าเนี้ยมันถึงได้เยอะขนาดนี้ น่าจะไม่เคยมีคนมาเก็บตรงนี้อันนี้ก็พี่เขาอยู่ที่นี่เขาก็พามาบางยอดก็เล็กๆมันก็แก่ นี่หญ้ามันติดไป จริงๆเนี่ยใส่ถุงมือเก็บไม่ถนัดเลย แต่ว่ามันต้องใส่อะว่าถ้าถ้าไปถูกตำแยแล้วมันแบบมันพองเลยเดี๋ยวจะลงวิธีดองให้ดูนะคะทุกคน พี่ฝน ดอง ไม่ใส่น้ำซาวข้าวนะ วิธีการดองมันดองได้หลายอย่างนะ แต่ละคนทำไม่เหมือนกันเนาะ ดูเก็บผักรอไปก่อนนะ เห็ดอีก สองเดือนเด้อ ดูเก็บ ผักไปก่อนนะจ๊ะ บางคนบอกว่าคลิปไม่เตือนเลย ไม่เตือนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เข้ามาดูนะคะ มันก็จะไม่เตือนน่ะ ถึงกดติดตามไว้ก็ช่าง มันจะไม่เตือน เพราะว่าเราไม่ค่อยดูไง ถ้าเราดูประจำอ่ะ มัน ลงปุ๊บมันก็เด้งเลย เพราะเรากดดูอยู่แล้วไง บางคนบอกว่าพี่ฝนไปทำช่องใหม่เหรออะไรเงี้ย บอกไม่ได้ ไม่ได้ทำช่องใหม่ บางคนบอกว่า หาไม่เจอเลยเนี่ย เพิ่งจะเจอ พี่ฝนเก็บเห็ดไปตั้ง เป็นเดือนแล้วนะ แฟนคลับบอกว่า ไปไหนเขาเก็บเห็ดกันได้ตั้งเยอะแล้วทำไมไม่ลงคลิปอะไรเงี้ย อันที่จริงพี่ฝนลงตั้งนานแล้วนะ แต่ว่า คลิปเขาไม่เตือน YouTube ไม่เตือน อืม เพราะว่าไม่ได้กดดูตลอดไง มันก็เลยไม่เตือนนะจ๊ะ เดี๋ยวเก็บจากใกล้ๆไปก่อนเนาะ ใส่ถุงมือเก็บไม่ถนัด กิ่งไม้ก็เยอะอยู่นะเนี่ย กิ่งไม้แห้ง ต้นไม้แห้ง อุ๊ย เจอตำแยต่อย ค่ะ น้องตำแยเล่นพี่ซะละ พี่เลยต้องใส่ถุงมือ <laughs> ตอนเก็บไม่ไม่โดนนะ โดนอีตอนที่วาง ถ้าใส่ถุงมือแล้วมันเก็บไม่ถนัด แต่มันก็ปลอดภัยดี <laughs> ตอนนี้อยู่ในดง ตำแยนะคะ <laughs> อยู่ในดงตำแย อยู่ในดงตำแย เราต้องเลือกเอาแต่ ยอดใหญ่ๆ ยอดเล็กไม่เก็บ ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวมันจะ เก็บรวมมา เพราะว่า ยอดตำแลเอ้ยยอดตำแยก็ไอ้กระเทียมป่ามันจะคล้ายกันทุกคน เห็นไหมมันกลืนกันแหละ มันคล้ายกันมาก มันแก่ต้นนี้ บางต้นมันก็แก่ บางต้นมันก็ไม่แก่นะ เนี่ยมันเวลามันถูกถุงมือแล้วมันหนึบหนึบ เดี๋ยวจะกลับไปเก็บกระเทียมป่าอีกรอบนึงนะคะทุกคน ขอติดตามดูนะ ลงอะไรก็ช่วยช่วยดูหน่อยละกัน กว่าเห็ดจะมา support กันหน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย ช่วงหิมะลงก็หน้าหนาวก็ออกบ้าน ไปก็มืดมืดทุกคน พอแดดออก แล้วก็เก็บหุ้งเก็บผักไปเรื่อยๆ ชะลอไปนะคะ ลง ลงคลิปรอเห็ดออกนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ปลูกผักบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคน เดี๋ยวจะลงให้ดู เรื่อยๆ ฝากอยู่กันไปไปเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ ดูคลิปเป็นเพื่อนไปก่อนนะทุกคน วางตรงไหนก็มีต้นต้น <laughs> ตำแยทั้งนั้นเลย ในคนเก็บก็ตาลายหมดแล้วเนี่ย จะเอาแต่ต้นใหญ่ๆ มันก็บ่ไหว บางทีมือมันก็เร็วนะ ไปคว้าต้นเล็ก คว้าแล้วก็เด็ดมา เสียงหักดังเปาะเปาะเปาะ ทุกคน โอ้ยตกใจ <laughs> เป็ด บ่แม่นมาฟักไข่บ่เหรอ ข่อยตื่น <laughs> ข่อยตื่นพี่น้องเอ้ย ย้ายหม่องก่อนนะ บ่อยากไปเหยียบอันไข่เพิ่นคันเพิ่นมาวางไข่ไว้ เนาะจ้ะเนาะ ย้ายที่ กลัว แบบว่าเก็บไปเพลินๆเราก็ได้ไม่ได้มองเนาะเดี๋ยวไปเหยียบไข่ สงสารเขา น่าจะฟักไข่อยู่ละมั้ง อืมย้ายโซนเลย ไม่อยากไปใกล้ เห็นเขาก็บินมาดูน่าจะมีลูก อืม หญ้าแห้งติดดีดี น่ะตำแย กินเหมือนกันกับผักเสี้ยนบ้านเรานะทุกคนแต่ มันอ่อนกว่า ผักเสี้ยนบ้านเรามันจะเป็นเหนียวเหนียวหน่อย แข็งๆอะเนาะเหนียวเหนียวอืมมันไม่ค่อยอ่อน แต่อันนี้คือมัน กินอ่อนเลยอะ กรุบกรุบ เหมือนเรากิน เอ่อ ผักคะน้าไหม ผักคะน้าตำลึงประมาณเนี้ยทุกคน คะน้าทะเลจ้ะ เก็บเอาก่อนเด้อ นี่
กล้องหนูไม่สวยวะ
หืม
ดอกแล้ว
เอาที่เป็นยอดๆไป ที่ก้านใหญ่ๆไม่เอาไปหรอก ให้เขาโต นี่ อันนั้นปล่อยเขา ข้างล่างมีก้านหนึ่งนี่นี่ เออ นี่ เอาแบบนี้ไป นี่ ใช่ มันไม่มีเขียวปีเลยหรอก มันมีแต่อย่างนี้แหละ คือ ถ้าเป็นสีเขียวอ่ะ มันจะไม่ขม แต่ถ้าเป็นสีแดงๆอ่ะ ถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ขมนะทุกคน แต่ถ้าเป็นออกสีแดงๆม่วงๆ อย่างที่พี่ฝนตัดไปเมื่อกี้เนี้ย มันจะออกขมนิดนึงเวลากินอ่ะ ต้องให้เวลาต้มก็ เอาเกลือป่นใส่นิดนึงค่ะ แต่อันเนี้ยไม่ขม เป็นสีเขียว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขมมากนะคะทุกคน ถ้าคน ถ้าเกิดว่าคนกินขมก็คือจะไม่ขมเลย เนี่ยอันนี้สวยสวยทุกคน เอาแต่ยอดไป เหมือนไอเนี่ยเลยเนาะ เหมือนบรอกโคลี่เลยอะ พอแล้วเรา เอาแค่พอกิน